ลักษณะบ่อจะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างประมาณสัก สองร้อยเมตรได้ สามร้อยเมตร ความยาวก็น่าจะมีประมาณ หนึ่งกิโลหน่อยๆ
ไม้
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตอนนี้เราอยู่ประตูด้านท้ายบ่อ จะติดกับอีกบ่อนึง บ่อนี้ไม่ได้ให้
ไอ้เก่งก็ล้อมัน
มีการตกนะครับ เราจะมาบ่อนี้ ประตูทางเข้าก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับ ตรงนี้คือ ของท้ายบ่อ นู่นลองไปดูกัน นู่นคือ
ถ้าสีส้มเป็นตัว
ทางเข้า ประตูติดกับแม่น้ำ นี่เลยตรงนี้ ก็สามารถเดินตีได้รอบเลย
ไม่ตัวนะอ๋อตรงนี้
รอบมาทีนี้ จนถึงตรงนี้เลย เลยทีเดียว